เซ็งว่ะ
ทำไมวะ
เมาส์ในห้องหายเหี้ย
อ้าวแล้วใครเอาไปอ่ะ
ไอ้บอลแน่เลยเหี้ย
ว่าแล้วแม่งอะแหละ มันชอบมาตอนเช้าไง
เออ
ผมกฤษดาจินดาโชติครับ ก็จะมาเล่าความรู้สึกในใจวันนี้ ก็คือหลายคนมองตอนนี้คือผมถูกมองว่าเป็น เอ่อคนที่ขโมยเมาส์ไป
สวัสดีค่ะ ชื่อชัดค่ะ ชัชยาวิภูสนาวิทย์ค่ะ อืม เรื่องวันนั้นเหรอคะ คือจริงๆแล้วอะไม่เชิงว่าอยู่ในเหตุการณ์นะคะ แต่ว่าเพิ่งเดินออกมาจากห้องน้ำอะแล้วกำลังจะเดินมาที่ห้องแลบแต่ว่าก็เห็นมีแค่คนคนเดียวนะ อยู่ในห้องแลบอะก็คือพี่บอลน่ะแหละ เอ้าพี่บอลมานั่งทำอะไรมืดๆเนี่ย
จะมาทำงาน
โอ้ไม่เปิดไฟ คือก่อนหน้านี้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาถือถุงพลาสติกอยู่น่าจะทางด้านซ้ายนะ เดินมาแต่พอดีฉันไม่ได้สังเกตว่าในถุงนั้นน่ะมันเป็นอะไร แต่ว่าลักษณะน่าจะเพิ่งเดินออกจากห้องแลบอ๋อ
พอหลังจากนั้นก็คือพอเพื่อนๆทุกคนเข้ามา ก็เห็นว่าเมาส์มันได้หายไปแล้ว และบังเอิญว่าผมก็ยังอยู่ในห้องนั้น ก็เลยถูกกล่าวหาว่าเป็นคนที่เอาไป ที่ความจริงแล้ว วันนั้นผมก็เห็นเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและใครเป็นคนขโมยไป ก็วันนั้นผมยังนั่งหลับอยู่ คือมานั่งหลับอยู่ในมุมห้องนี่แหละด้วยความที่ว่าค่อนข้างง่วง แล้วก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือนกับว่าเหมือนใครเข้ามาทำอะไรก็เลยสลึมสลือตื่นขึ้นมาดู ก็เห็น เอ่อผู้ชายตัวสูงไม่มากผอมๆไว้ผมยาวมัดผม เหมือนกับว่าเข้ามาแล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เกินออกไปด้วยความรวดเร็ว
ผมมีชายดวงดาวแฮกครับ เรื่องที่เมาส์หายอ่ะผมว่าน่าจะเป็นบอลแหละ เพราะว่าเห็นมันบ่นเรื่องเมาส์อยู่ และอีกอย่างอ่ะมีมันอยู่ในห้องคนเดียว จะเป็นใครได้ใช่ไหมล่ะก็ต้องมันอยู่แล้วแหละแล้วชอบมาคนแรกด้วยนะ ไม่รู้ทำไมไม่เห็นแบบไม่มีเหตุผลต้องต้องรีบมา แต่มันก็มาช้ามันต้องแบบ กลัวใครเห็นมันหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันอาจจะทำอะไรผิดๆหรือเปล่าผมว่ามันนั่นแหละ